แซมสูญเสียคุณแม่จากไปอย่างสงบค่ะ นักแสดงหนุ่มอย่างแซมยุรนันท์โพสต์สุดซึ้งถึงคุณแม่เรนูภมรมนตรี โดยเธอเองนั้นเป็นถึงอดีตรองนางสาวไทยประจำปี 2491 ค่ะ ล่าสุดนี้จากไปอย่างสงบแล้ว ก็ได้มีการเผยความในใจว่า และแล้ววันที่ไม่อยากให้ถึงก็มาถึง คุณแม่จากไปอย่างสงบแบบสวยๆ ในวัย 93 ปี 6 เดือน จากกันเพียงแค่กายแต่หัวใจยังสถิตอยู่กับลูกนิรันดร์ รักแม่นะจ๊ะ คนในวงการบันเทิงแห่เข้ามาแสดงความเสียใจ กราบลาสุดซึ้ง พร้อมให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นคุณฮันนี่พัฒสอน แอนซิเรียม ดีเจพี่ชอต นกจริยา และฟิล์มธนภัทร โดยกำหนดการสวดพระอภิธรรม และพิธีฌาปนกิจศพของคุณแม่เรนูนั้น จัดขึ้นณศาลาสยาม 4 วัดธาตุทอง พระอารามหลวง จึงกราบเรียนท่านด้วยความเคารพนับถือ ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแซมด้วยค่ะ